สวัสดีครับเพื่อนๆนี่พี่น้อง นะครับ เราจะมามาดู ดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ นี่พี่น้อง ดอกไม้สวยงาม นะครับ ดอก นี่ นะครับ ดอกไม้ เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ยาม อ่าเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆหน้าห้องทำงานเป็นว่า นะครับ มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสี นะครับ สีสดใสสวยงาม นะครับ สดชื่น ดอกไม้ เวลาอ่าเครียดๆเนาะพี่น้องนะครับ เห็นดอกไม้ สีสวยงามก็โอเค นะครับ แล้วก็ นะครับตรงนี้ดู ลุงคนสวนแก หว่าน อันนี้ไว้นะครับ เม็ด ทานตะวัน นะครับ แตก เขาเรียกอะไร ออกเต็มเลยนะครับ แตกยอดเต็มเลยเนี่ย นะครับต้นเล็กๆเต็มเลยนะครับ แกหว่าน ไว้แกว่ามันไม่ออกหรอกแกว่านะออกเต็มเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว คง ไม่นานคงได้ขยายเนาะ นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ดอกไม้สวยงาม เนาะพี่น้อง นะครับ นะครับ ยามเครียดๆเห็นดอกไม้อัน สีสวยงามก็โอเคนะครับ สดใสโอเคครับ ขอบคุณครับ